คุณผู้ชมคุณผู้ฟังเขย่าขวดสั้นๆนิดเดียวย้อนกลับไปเมื่อเดือนตุลาคม 2565 คนไทยเฮกันทั้งประเทศ เพราะครั้งนั้น มีการประกาศกฎหมายใหม่ออกมาหนึ่งฉบับ
ค่ะ
กฎหมายฉบับนั้นชื่อยาวๆว่า
เรียกสั้นๆว่าพรบอุ้มหายนะคะ
พระราชบัญญัติป้องกันและปราบปรามการทรมานและการกระทำ
อืม
ให้บุคคลสูญหาย การกระทำให้บุคคลสูญหาย เรียกย่อๆว่าพรบอุ้มหาย เฮก็เพราะว่าเป็นที่คาดหวังว่าไอ้กฎหมาย ที่ประกาศออกมานั้นจะกลายเป็นหลักประกันสิทธิเสรีภาพจะเป็นหลักประกันว่าตำรวจต่อไปนี้จะทรมานไม่ได้จะอุ้มหายก็ไม่ได้จะดีดไข่ก็ไม่ได้จะเอาไฟลนไข่ก็ไม่ได้อะไรประมาณนี้
จะอุ้ม
ประมาณนั้น ครั้งนั้นประกาศตุลา65ก็จริงแต่ให้มีผลบังคับใช้จริงๆ22 กุมภาพันธ์ 2566
ค่ะ มีเวลาถึง 120 วัน
ปรากฏว่าก่อนมีผลบังคับใช้เพียงไม่กี่วันนะ
ก่อน 22 กุมภาพันธ์ 66
14 กุมภาพันธ์ 66 ครม.ลุงตู่เห็นชอบให้ออกพระราชกำหนดเฉพาะการบังคับชะลอการบังคับใช้พรบอุ้มหาย
ค่ะ
4 มาตรา
อืม
19 กุมภาพันธ์ 2566 ครม.ประกาศบังคับใช้พรก.
ใน
ชะลอการบังคับใช้พรบอุ้มหายในราชกิจจา
ค่ะ
23 กุมภาพันธ์ 2566 ครม.เสนอพรก.ต่อสภา
ตอนนั้นมีสภา
ถ้าสภาโอเคก็มีผลบังคับใช้ต่อไป
ค่ะ
ถ้าสภาไม่โอเคพรก.ซึ่งบังคับใช้ไปแล้วนั้นก็เป็นอันต่อไป
อืม
28 กุมภาพันธ์ 2566 สภาเรียกประชุมนัดพิเศษเพื่อพิจารณาพรก.ชะลอการบังคับใช้พรบอุ้มหาย
ค่ะ
ปรากฏว่าในวันนั้น
28 กุมภาพันธ์ 66
นะ100 สสโดยเฉพาะฝ่ายรัฐบาลตัวดี
ค่ะเข้าชื่อกัน
ครม. เห็นชอบออกพรก.
อืม
ปรากฏว่า100 สสสังกัดรัฐบาล
เข้าชื่อกัน
ตลกดี
เข้าชื่อกันใช่ไหม
เข้าชื่อกันเสนอให้ส่งพรก.ของรัฐบาลตัวเองนั่นแหละ
ไปตีความ
ไปตีความมันขัดต่อรัฐธรรมนูญหรือไม่
อ้าว ส่งตีความซะงั้น
18 พฤษภาเมื่อวาน 18 พฤษภาคม
ค่ะ
2566 ศาลรัฐธรรมนูญมีมติ 8-1
ชี้ว่าพรก.ขัดรัฐธรรมนูญ